สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> วันนี้เป็นคำถามที่คุณผู้ชมถามกันเข้ามาเหลือเกินนะคะ คุณผู้ชมถามเป็นว่าเบสมีวิธีในการจัดการใต้ตายังไงนะคะ ถ้าใต้ตาเราดำนะคะคุณผู้ชมเบสก็บอกคุณผู้ชมว่า eye cream มันช่วยได้ แต่ว่า eye cream เนี่ยมันไม่ช่วยในทันด่วนนะคะคุณผู้ชมแต่คุณผู้ชมก็เลยบอกว่าอยากจะให้เบสเนี่ยช่วยบอกวิธีในการที่เบส cover ใต้ตาหน่อยนะคะเบสก็เลยบอกว่าโอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะลองใช้เทคนิคที่เราทำเนี่ยลองมาแชร์คุณผู้ชมดูนะคะเบสก็จะเปลี่ยนใต้ตาของเบสเนี่ยจากแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ไปเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมซึ่งเบสก็หวังว่าใต้ตามันก็จะดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมเบสรู้สึกว่าจุดในการที่คนจะโฟกัสหน้าเราเนี่ยคนจะดูว่าโอ้ใต้ตาของแกมันดำไหมมันดูเรียบเนียนไหมเพราะจริงๆแล้วเราใช้รองพื้นเนี่ยผิวหน้าเราเรียบเนียนแน่นอนนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าการจัดการใต้ตาเนี่ยเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนหลายๆคนนะคะสำหรับคนบางคนที่เป็นภูมิแพ้ใต้ตาดำหรือคนบางคนที่นอนดึกใต้ตาดำนะคะการที่มีผิวใต้ตาเรียบเนียนนะคะมันทำให้เราดู healthy มากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมสำคัญพอความ healthy มาเนี่ยทำให้เราดูมีราศีมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมที่เพิ่งดูน้องสนุกเป็นครั้งแรกนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะคุณผู้ชมจะรับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว <laughs> ไปรับชมได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะจริงๆแล้วขั้นตอนมันก็ไม่ยากเลยนะคะคุณผู้ชมเบสว่าคุณผู้ชมต้องการอุปกรณ์เพียงสี่ชิ้นนะคะนั่นก็คือหนึ่งเป็น beauty blender นะคะคุณผู้ชมสองเป็น corrector นะคะคุณผู้ชมจะใช้ของแบรนด์อะไรก็ได้นะคะสามเป็น concealer นะคะคุณผู้ชมและสี่ก็คือแป้งเพื่อใช้ในการ baking นะคะอุปกรณ์สี่ชิ้นนี้นะคะจะเนรมิตใต้ตาของคุณเนี่ยให้สว่างสดใสแล้วก็ดู healthy นะคะไม่ว่าคุณเนี่ยจะนอนดึกแค่ไหนนะคะคุณผู้ชมครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะคุณผู้ชมเบสก็จะเริ่มจากการ conceal เอ่อเริ่มจากการ correct ใต้ตาก่อนนะคะคุณผู้ชมซึ่ง corrector ที่เบสเลือกใช้ในวันนี้นะคะก็จะเป็น Under Eye Brightening Corrector นะคะเดี๋ยวเบสจะใช้ Beauty Blender เนี่ยในการ blend แน่นอนนะคะคุณผู้ชมทำไมเบสถึงต้องใช้ corrector อันดับแรกสำคัญมากเลยนะคะคุณผู้ชมใต้ตาของเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันดูไม่ healthy ใช่ไหมแต่ corrector นี้ทำให้ใต้ตาเราเนี่ยดู healthy มากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะของ BECCA นี้เนี่ยมันมีส่วนผสมของ shimmer แบบอ่อนๆและที่สำคัญคือให้ความชุ่มชื้นใต้ตาเราด้วยนะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวจะใช้แปรงนะคะทาลงไปเพราะเนี่ยเราใช้จนจะหมดแล้วใช่ไหมเราก็ต้อง ตักขึ้นมานะคะคุณผู้ชมอาจจะดูว่าอุ้ยตายตกใจว่าทำไมมันดูขาวจังเลยคะ เห็นไหมคุณผู้ชมตอนนี้ใต้ตาเราเนี่ยสว่างมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ หลายคนก็ถามเบสเข้ามาว่าใช้ฟองน้ำยี่ห้ออื่นได้ไหมเบสใช้ฟองน้ำมาหลายยี่ห้อนะคะมันไม่ตอบโจทย์เลยบางยี่ห้อก็แข็งเกินไปลูกใหญ่เกินไปบางยี่ห้อก็นิ่มเกินไปซึ่งเบสมั่นใจว่า Beauty Blender เนี่ยจะทำให้การเกลี่ยรองพื้นแล้วก็การเกลี่ยทุกอย่างของคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะหลังจาก correct ใต้ตาเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไป conceal กันค่ะคุณผู้ชมคอนซีลเลอร์ก็ใช้อันนี้เลยวันนี้เบสใช้เป็น L'Oreal Infallible ตัวนี้นะคะเบสรู้สึกว่ามันให้ใต้ตาของเบสที่สว่างแล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะคะซึ่งคำเตือนคือคุณผู้ชมอย่าใช้เยอะนะถ้าคุณผู้ชมใช้เยอะเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยหนาใต้ตาหนาเกินไปนะคะคุณผู้ชมเบสก็ใช้ประมาณเท่านี้ คุณผู้ชมคะเนื่องจากว่าใต้ตาเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันก็สวยแล้วนะแต่ว่าการที่จะทำให้ทุกอย่างมันอยู่กับที่นะเราควรจะใช้แป้งเซตมันใต้ตาด้วยนะคะซึ่งวันนี้เบสจะใช้เป็นแป้ง Seal the Deal จาก Lawless Beauty ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นแป้งที่ baking ใต้ตาทำให้เครื่องสำอางใต้ตาของเราเนี่ยอยู่ติดทนนานตลอดวันนะคะคุณผู้ชมสำคัญอีกอันนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ applicator เดี๋ยวเบสจะเปลี่ยนจาก Beauty Blender ที่เป็น sponge เป็น Beauty Blender ที่เป็นพับนะคะคุณผู้ชมซึ่งเบสชอบอันนี้มากเลยนะคะมีสองด้านนะคุณผู้ชมเบสเรียกเขาว่าขนมชั้นนะคะก็สามารถเป็นด้านนี้ได้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ด้านนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้ด้านนี้ก่อนนะคะเพื่อในการ tap แล้วก็เดี๋ยวเราใช้ด้านนี้เนี่ยกดให้แป้งมันอยู่บนหน้าเรานะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวจะไปจุ่มแป้งนี้นะคะแป้ง Lawless Beauty นะคะ ขึ้นมา ประมาณหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากว่ามันเข้าใต้ตาเราได้ง่ายมากคุณผู้ชม Oh look what you make me do นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะแล้วเดี๋ยวใช้อีกฝั่งหนึ่งของ Beauty Blender เนี่ยกดลงไปครับ ที่เหลือก็ปัดออก ก็จะมีแป้งที่ตกตกหล่นนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเราเซตทุกอย่างเข้าที่แล้วนะคะเราก็สามารถที่จะปัดออกได้ค่ะ ต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการ baking ใต้ตานะคะเดี๋ยวเบสจะปัด bronzer ปัด blush on แล้วก็ปัดไฮไลท์เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยกลับมาสวยเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมซึ่ง bronzer ในวันนี้ที่เบสจะเลือกใช้นี้ไปใช้ Kiko Milano ตัวนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเป็น Velvet Loose Powder นะแต่ดิฉันเอามาใช้เป็นเอ่อบรอนซ์เป็น bronzer สวยมากเลยนะคะคุณผู้ชมก็ใช้กับแปรงไมลานีนะคะ เหตุผลที่ชอบเพราะว่ามันให้ความบรอนซ์ดีอะเนี่ยเบสจะชอบปัดมาถึงเลยนะแล้วก็เห็นปะไล่ตรงนี้มาเลย เพื่อให้ทุกอย่างมันกลืนกันนะฮะเห็นปะคุณผู้ชมดูดิแล้วก็คุณเนี่ยก็จะได้การปัดที่เป็นธรรมชาติมากๆเลย ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปปัดแก้มนะคะคุณผู้ชมวันนี้เบนเลือกใช้สีปัดแก้มของ Can Make นะคะซึ่งสีมันสวยเบนก็เลยชอบมันเข้ากับสีปากของเบสเลยก็สีตานะคะเดี๋ยวใช้เป็นแปรงมาลานี่บลัชบัตนะคะวนไปก่อนนะคะตรงนี้ Oh my god คุณผู้ชมเห็นไหมเรียบเนียนมาก คุณผู้ชมคะไฮไลท์เป็นสิ่งที่สำคัญนันต่อไปนะคะ เดี๋ยวเบสจะใช้แปรงของ Jaclyn Cosmetics นะคะกับไฮไลท์ตัวโปรดที่เบสชอบอีกอันนึง ซึ่งไฮไลท์อันนี้ที่เบสชอบเพราะว่ามันไม่โดดอ่ะมันเหมือนการที่ผิวคุณแบบว่ามีการโดนน้ำมาเก๋ๆอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชมก็เลยชอบนะคะ ซึ่งเดี๋ยวก็จะปัดไฮไลท์ไปนะคะไฮไลท์ก็จะปัดที่ คุณผู้ชมคะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมสังเกตว่ามันเรียบเนียนนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ได้ลอยนะคะ เดี๋ยวเบสจะเซตให้มันเนียนไปกว่าเดิมอีกนะคะ โดยการที่เบสจะใช้ Bare With Me ของ เอ็น วาย เอ็กซ์ เนี่ยเซตไปทั่วหน้านะคะคุณผู้ชมมันจะได้หน้าของเราที่เรียบเนียนกว่าเดิมนะคะคุณผู้ชม ใช้ Beauty Blender ค่ะเบสจะชอบใช้ Beauty Blender เนี่ย tap ทุกอย่างลงไปบนหน้าเพื่อให้มันเกาะแล้วก็ ซึมไปบนหน้าเรานะคะ คุณผู้ชมคะเห็นไหมว่าอุปกรณ์เพียง สี่ ชิ้นนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นคอนซีลเลอร์เอย corrector เอยหรือว่าเป็นแป้ง baking นะคะสำคัญ keyword คือเราเลือกในสิ่งที่เรา happy นะคะเราใช้ในสิ่งที่ถูกต้องสำหรับตัวเรานะคะคุณผู้ชมสำหรับหลายๆชิ้นเนี่ยเบสคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะแล้วก็เอามาแชร์นะคะไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยคุณสามารถใช้วิจารณญาณในการที่จะตัดสินใจในการซื้อได้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเราคงคอนเซปต์เดิมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะอย่าปล่อยให้ตัวเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านของเราเนี่ยว่างไปอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะเพราะความสวยคือประสบการณ์สำหรับวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ